สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น นี่เลยครับเซต 30M เล่นบ่อยๆนะทุกคนก็คือ นี่ครับมาสายฟ้า V2 แล้วก็ดาบคู่เด้งนะครับ ส่วนผลก็ ผลประตูนะครับ นี่เลยเกียรแน่นอน ก็ของแต่งก็ วันนี้ผมก็จะใช้เป็น นี่นะครับมงกุฎเลียเวทานนะครับ ก็จะลองไปล่ากันเลยนะครับ Let's go ฮึบ นี่ไง3 วิ เฮ้ยคอมโบนี้ยังเล่นได้เหมือนเดิมเลยนะทุกคน ว้าว ตรงนี้มีคนนะครับ นี่ไง เฮ้ยผมเจอละ สวัสดีครับเพื่อน เอาเซิร์ฟนี้เป็นนุ่งหนวก อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดต้นไม้ โอ้โห ไม่ตาย อะไรวะน่ะ เฮ้ยพยาเรียบร้อย คือแปะ นี่ <laughs> ตาย ยาฮู เฮ้ย ไอ้นี่ทำไมมันหนีเก่งจังวะ เฮ้ย ไปไหนเพื่อน โห เลือดนิดเดียว ก็จะหนีแล้วเพื่อน เอาพุ่งไม่ขึ้น แต่ก็ตายเหมือนเดิมนะ ได้มา12,000นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวาร์ปไป ที่ไหนมีคนเยอะๆว่าเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคนเลย อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ว้าย รู้จักเปิดก่อนได้ปูนไหมน้อง หืมหืม นี่ไงแล้วก็นี่ไง โอ้โห โดน3 วิไปนี่แบบมีร้องอ่ะ โอ้คนนี้เล่นมันผลอะไรเนี่ย เออมันเปิดกีตาร์3มาเลย เฮ้ย ทำอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ นี่ไงแล้วก็พุ่งแล้วก็กระซวกอุ้ยไม่ตาย มันมีเผาเงือกนะทุกคน ไม่งั้นนี่ตายแล้วผมจะพยายามไม่เปิดเผานะครับ โอเคเปิดเลย <laughs> เดี๋ยวตาย กระซวกเรียบร้อย โอ้ย โดนไป1,800ไม่เป็นไรนะครับ เราเปิดเผาแล้วอุ้ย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 มันมาจากไหนบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วเผาไซบอกช็อตโคตรแรง มานี่พ่อหนุ่มจะไปไหน ไม่โดนเลยเอาโดนใครน่ะ เฮ้ยมันเปิดเผาแล้วทุกคน นี่ไง โดนโดนโดน โอ้ยอยู่ดีโดนดึงมาด้วยโอ้เกือบตาย โหเกือบตายทุกคน นี่ ปล่อยกีตาร์นี่ ขอเลือดหน่อยนะเพื่อน โอ้พุ่งเอารถโอ้เกม ทำไมมันพุ่งลงมาด้านล่างวะเนี่ย เฮ้ยใครวะนี่ เอาตายแล้วเอา โอ้โหตาย ผมบอกเลยตัวนี้ไม่มีรอดนี่ไง แล้วก็ ไปซะโอ้ยเกือบโดนลัด เฮ้ยเพื่อนร้านเราไม่ได้หรอกนะ ทุกคนเซตนี้ผมบอกเลยเล่นดีมาก ทุกคนลองไปเล่นกันได้นะครับ นี่สวนแล้วก็ ทุ่มลงไปเรียบร้อย ว้าทุ่มไม่โดน แล้วมันไปไหนนะ โอ้ยนี่ไงเจอละ ฝันดีเลยเพื่อนเปิดกีตาร์รอแล้วนี่ไง เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นกับน้องคนนี้นะทุกคน ดูทรงแล้วเขาแบบน่าจะแบบเพิ่งหัดเล่นนะ นี่เปิดกีตาร์เล่นเลย นี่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 โอ้ยจะตายนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะเอาปืนยิงเขานะ โอ้ อะไรจะเกรียนเบอร์นั้นนี่ไงแล้วก็ แปะโอ้ตาย โคตรอนาถอ่ะ <laughs> พอแล้วแหละ เอาละครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่น เซตอะไรคอมโบอะไรก็บอกผมได้นะครับทุกคน นี่เลยทุกคนถ้าสายดาบนี่ผมไปตีบวกมาทุกอันแล้วนะ นี่เลยนะครับ เหมือนมารีวิวรหัสด้วยอ่ะ ของผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็ ทุกคนขอสายดาบมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นสายดาบนะทุกคน EP หน้านะ ขอมาได้เลยนะทุกคนว่าจะให้ผมเล่นดาบอะไรนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย